ละครชีวิตรัก มนรักบ้านนอกตอนที่2ฮ่า ไม่คิดเลยนะว่าเราจะมีวันนี้ได้สุดยอดไปเลยน้ำมนต์ น้ำมนต์พออกพอใจกับความหรูหราและไม่คิดจะกลับไปเหยียบบ้านนอกอีก กับพ่อแม่เองเธอก็ส่งเงินให้ใช้ทุกเดือน ป่านนี้ก็คงมีเงินทองซื้อบ้านใหม่อวดชาวบ้านไปแล้ว โทรหาที่รักดีกว่าป่านนี้นอนหรือยังนะ ฮัลโหลที่รักคะ ทำอะไรอยู่คะ ผมกำลังจะไปอาบน้ำอาบน้ำเสร็จก็จะนอนจ้ะ โอเคค่ะเนี่ยน้ำมนต์ก็เพิ่งจะกลับมา เหนื่อยมากเลยค่ะทำงานทั้งวันเลยคุณอย่าเหลวไหลนะอาบน้ำเสร็จแล้วนอนนะ ได้ครับอาบน้ำเสร็จผมก็จะนอนไม่ทำอะไรเลยสัญญาจ้ะ ถ้าอย่างนั้นก็กู๊ดไนท์นะคะราตรีสวัสดิ์อย่าลืมฝันเห็นน้ำมนต์นะคะ ได้สิจ๊ะพี่จะฝันเห็นน้ำมนต์ทุกวินาทีที่หลับเลยจ้ะ พี่อะซูซี่งอนละกำลังจะนอนที่ไหนเรากำลังจะทำอะไรอะไรกันต่างหากล่ะ แหมก็นอนกับซูซี่ไงจ๊ะ มา พี่ว่าเรามาต่อกันดีกว่านะอย่าไปสนใจคำพูดของพี่เลยนะ รุ่งเช้าน้ำมนต์ไปเลือกซื้อชุดแต่งงานและของชำร่วยกับชายคนรัก หญิงสาวรู้สึกมีความสุขมากโดยไม่เคยนึกถึงผู้ชายอีกคนที่เคยได้ให้คำสัญญาเอาไว้ เอาชุดไหนจ๊ะที่รัก ชุดแต่งงานก็ได้แล้วของชำร่วยก็ได้ละ น้ำมนต์ไม่อยากได้อะไรแล้วล่ะค่ะ ก็ซื้อเสื้อผ้าไปใส่เล่นไงซื้อไปเถอะผมจ่ายให้ แหม มีทัชชัยเป็นแฟนเนี่ยโชคดียังกระถูกลอตเตอรี่เลยนะคะ แต่มนไม่อยากได้อะไรแล้วล่ะค่ะมนขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ จ้ะรีบมานะ เอ๊ะใครคุ้นคุ้นอุ๊ย น้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์อีหลี นี่ป้าศรีเมียกำนันยงจำป้าได้บ่ ขอโทษนะคะ ฉันไม่รู้จักป้า ขอตัวนะคะ สิบ่รู้จักได้จังใดป้าจำได้ เคยเล่นกับอีแหวน บักพ่นมาแต่น้อยแล้วเป็นอย่างป้าสิจำม่นบ่ได้ ไม่ใช่ค่ะ ฉันไม่ใช่คนที่คุณรู้จัก แล้วก็ไม่ได้ชื่อน้ำมนต์ด้วยขอตัวค่ะ น้ำมนต์น้ำมนต์อายที่ป้าเว้าอีสานติ เอาสั่น ขอโทษที่ถึงป้าจะเป็นคนกรุงเทพแต่ว่าไปอยู่บ้านเฮาโดนกันลืมเว้าไม่ก็ได้ จำป้าได้ไหมลูก เอ๊ะคุณป้าคะฉันบอกว่าไม่รู้จักก็คือไม่รู้จักค่ะ ไปก่อนนะคะ น้ำมนต์รีบร้อนออกไป สีหน้าดูกังวลกลัวว่าจะมีใครรู้กำพืชว่าเป็นคนบ้านนอกเป็นคนต่างจังหวัด บ้าจริงๆเลย โลกกลมอะไรขนาดนี้ห้างหรูๆแบบนี้ป้าศรีมาได้ยังไงนะ มีอะไรหรือเปล่าครับน้ำมนต์หน้าซีดเชียว มนเจอแฟนคลับโรคจิตค่ะตามตื้อจะขอถ่ายรูปรีบไปเถอะ แล้วทำไมต้องหนีแฟนคลับด้วยล่ะครับ จำไม่ได้เหรอว่าเราต้องสร้างภาพนะ จำได้ค่ะแต่คนนี้โรคจิตเชื่อมนเถอะรีบไปเถอะค่ะ มนเดี๋ยวมน มนเอ้ย นางนกแม่เองมันคิดถึงเองมากนะมน แม่มีอะไรเหรอเสียงดังเชียวเดี๋ยวเขาก็หาว่าบ้านนอกเข้ากรุงหรอกแม่ก็ ทำตัวไม่เหมือนคนกรุงเทพเลยนะแม่เนี่ย เอ๊ะ แกก็เหมือนนางน้ำมนต์อีกคนนะฮะนางแหวน เกี่ยวอะไรกับนางน้ำมนต์ล่ะแม่เรามากรุงเทพไม่ได้มาหานางน้ำมนต์ ก็แม่เจอมัน นางนี่แต่มันไม่ยอมรับว่าเป็นนางน้ำมนต์แต่แม่จำได้ทำไมจะจำไม่ได้วะเห็นมันมาตั้งแต่เกิด ฮะแง่ล่ะแม่ นางน้ำมนต์มันวัวลืมตีนลืมกำพืชขนาดพ่อแม่มันแท้ๆมันยังไม่กลับไปดูดำดูดีเลย แกอย่าเอาอย่างเชียวนะนางแหวนไม่อย่างนั้นข้ากับพ่อเองอกแตกตายแน่ ไม่หรอกจ้ะ แหวนไม่ใช่คนอย่างนั้น ถึงแหวนจะพูดอีสานไม่เก่งแต่ก็เลือดอีสานเต็มร้อย ต้องอย่างนี้สิวะถึงจะเป็นลูกแม่ น้ำมนต์เองน่าเครียดเมื่อกลับมาถึงบ้านกลัวว่าป้าศรีจะไปบอกพ่อกับแม่ว่าเจอเธอที่นี่ โอ๊ยเกิดแห่กันมาทำไมก็ไม่รู้ ต้องรีบโทรไปหาพ่อกับแม่ หรือว่าโอ๊ยทำยังไงดีไม่ดีกว่าย้ายที่อยู่เลยดีกว่า จะหนีไปเมืองนอกดีไหมนะ ถ้ามีใครรู้ว่าฉันเป็นคนบ้านนอก โอ้ยจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเนี่ย อีหลีบ่เอ้ยสี เอ้ยพ่อน้ำมนต์บ่ มันสบายดีบ่มันฝากอีหยังถึงแม่มันบ่นี่ โอ้ย มันทำเป็นจำบ่ได้ สวยหยาดฟ้ามาดินเป็นนางแบบดัง เอ้ยเขาไปทักมันมันบอกว่ามันบ่แมนมันว่าเอ้ยจำคนผิดแต่เอ้ยมั่นใจว่าจำบ่ผิด บ่แม่นดอก เอื้อยจำผิดแล้วล่ะ น้ำมนต์สิเฮ็ดแบบนั้นไปเฮ็ดหยัง ถ้ามันเป็นนางแบบดังรวยแล้ว มันคือสิบ่กลับบ้าน มันต้องกลับบ้าน ก็เพราะว่าอีน้ำมนต์มันลืมโต ลืมกำพืด ตัดใจเถอะ อย่ามาเว้าจังซี่เด้อ ลูกข่อยเป็นคนดี น้ำมนต์บ่แม่นคนแบบนั้น มันอาจสิหน้าตาคือนางแบบคนนั้นซื่อๆก็ได้ ตามใจมึงเถาะ บ่เชื่อก็ไปเบิ่งให้เห็นกับตา ฮือบ่แม่นบ่แม่น น้ำมนต์ต้องบ่แม่นคนแบบนั้น น้ำมนต์คนดีของแม่ เป็นอิหยังนก มานั่งฮ้องไห้อิหยังอยู่ตรงนี้ ฮืออ้าย เอ้ยสี เราบอกว่าไปพ้อน้ำมนต์อยู่กรุงเทพ แล้วน้ำมนต์มันทำเป็นจำพี่สีบ่ได้ บ่แม่นดอก เฮาก็รู้ว่าลูกเฮาบ่เป็นจั่งซั้น ไส ลองโทรหาลูกเบิ่งแล้วบ่ โทรแล้ว แต่โทรบ่ติดเลย โทรจั่งใดก็บ่มีคนรับ หรือว่าเฮาสิไปตามหามันอยู่กรุงเทพ ลูกอาจสิกำลังลำบาก แล้วสิไปหาไส กรุงเทพ มันบ่ได้น้อยคือบ้านหนองหญ้าหวายของเฮาเดะ กะซั้นก็ให้บักพลไปตามหา บักพลมันเก่ง มันเคยไปกรุงเทพ มันต้องรู้ เออ แม่นอีหลีอ้าย เดี๋ยวสิไปไหว้วานให้พล มันไปตามหาน้ำมนต์ มันจะต้องตามหาน้ำมนต์พ่อจนได้ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ มนต์รักบ้านนอกค่ะ ชอบกันหรือเปล่า อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะคะ ใครที่เป็นคนอีสานหรือว่าเป็นคนลาวนะคะ คอมเมนต์บอกเลยจ้า